แม่ทานข้าวเช้าค่ะ
ขนาดนี้รับจากเลี้ยงเต็มที่แต่งงานก็ได้
<laughs> เพิ่งทานเพราะว่า ออกไปซื้อข้าวมันไก่มาให้แม่3กล่อง เช้ากลางวันเย็น กล่องหนึ่งกิน2คน <laughs> ซื้อมา3กล่องนะคะ ดูแม่กินข้าวนะ กินข้าวมันไก่ เย้
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS
อากาศยังเย็นอยู่นะคะ ใส่เสื้อกันหนาวกัน
ที่เขาใหญ่ที่ร้าน Tales Cafe and Restaurant เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1คะแนนเท่านั้นจ้ะ
แลกรับส่วนลด 10% ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ ขอบคุณ AIS นะคะที่ช่วยแนะนำร้านแบทเทลของเราให้เป็นที่รู้จักในวันนี้ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยได้กับ แก้วผิงฉังต้องกินค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่ แม่กินกล่องหนึ่ง เอ้ย กินครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็กินต่อแม่อีกครึ่งหนึ่ง <laughs> แม่กินไม่หมด อันนี้2กล่องค่ะ
กินเย็น
ดูดูดู ดูซะก่อน เน้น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 เนื้อเนื้อ โอ้โห น่ากินมาก
ใช่
นี่2กล่องค่ะ
หวานกำลังดีค่ะ
โชว์โชว์
กลมกล่อม ไม่หวาน
เน้นเนื้อเนื้อ2กล่อง
อร่อย
เดี๋ยวเรารอกินที่เหลือของแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้
กล่องหนึ่งกิน2คนนะคะ ธรรมดา
ที่พูดเลยว่าอยู่กับเรามาอย่างยาวนานค่ะกับ
พิเศษ
ธรรมดา เอ้ย บังหน้าแม่เลย
ขายดีของเราเลยวันนี้รังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติจากบอลแบกมาแบบนี้พูด้เลยว่า
ธรรมดา 35 พิเศษ 40 นี่สั่งพิเศษมา แนว อู น่ากิน
คัดสรรคุณภาพและโปรโมชั่นพิเศษมาให้ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณโอ๊ตตัวแทนจากทางแบรนด์
ช้อน
3มื้อ 3 มื้อ
ช้อนเอาไว้
โอ๊ต
ช้อนเอาไว้เห็นเห็น
คือต้องเป็น
เห็นเห็นเลย
เป็นพิเศษจริงๆสำหรับท่านผู้ชมและลูกค้าโอช้อปปิ้งครับ
และสำหรับวันนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษที่เอามาฝากแฟนๆรังนกนะคะ1แพ็คมี6ขวดวันนี้ซื้อ4แพ็คและเพิ่มฟรี3แพ็คทั้งหมดนี้คือ7แพ็ครวมทั้งหมดคือ42ขวดในราคาพิเศษ 1,590 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะยังไงนะคะรีบโทรมาแล้วคว้าโปรโมชั่นนี้ให้ทันเพราะว่ามีแค่90เซตเท่านั้นค่ะ
มีน้ำซุปด้วยนะคะ นี่น้ำซุป
ถ้าพูดถึงรังนกนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะนึกถึงบอนแบกแต่ถ้าพูดถึงบอนแบกนะคะ ก็จะเป็นรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติแบบนี้ บริษัทไก่ดำมหากิจจำกัดผู้ผลิตบอลแบกนี่แหละคัดสรรใส่ใจในการคัดเลือกรังนกจากถ้ำธรรมชาตินะคะในฤดูกาลหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเก็บได้3
อยู่นนถุงนะ
ครั้งเขาจะเลือกฤดูกาลที่เหมาะสมนี่แหละนำมานะคะทำ
ไอ้นี่น้ำจิ้มอ่ะ
อ๋ออยู่ในตู้เย็นไงของ
รังนกให้คุณได้ดื่ม
อ๋อ
เมื่อวาน
กัน ใช่แล้วเรียกได้ว่าคัด
อ๋อมาไว้
แช่
สรร
แม่มาว่า
ตู้เย็นไว้ก่อน
ดีนึกถึงบอลแบกนะ
อืม
กินของใหม่ก่อน
คะ
อืม
เดี๋ยวก็ กลางวันค่อยนั่นอุ่นกิน
คุณผู้ชมค่ะราคาดีขนาดนี้พูดเลยว่าให้ปริมาณรังนกแบบเต็มคอขวดเหมือนเดิม คุณภาพเน้นๆเหมือนเดิมที่เห็นคุณเนี่ยนะ อันนี้คือเนื้อรังนกทั้งนั้นเลยคือให้เยอะมากเลยค่ะคุณโรส
ใช่ครับ เพราะว่าของเราในสูตรของบอลแบกยังไงต้องเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติ
มีพะโล้ด้วยนะคะ
1.4% และโรงงาน
นี่พะโล้
เมื่อกี้พี่หนี
เราก็มีมาตรฐานการผลิตครับ
ทำไม
ตั้งแต่การเก็บมาครับการทำความสะอาดด้วยคนเองครับหรือว่าบรรจุด้วยเครื่องจักรอย่างเงี้ยครับมีใบรับรอง
เอาไว้เลย จะบอกเบี้ยกินเบี้ยชอบกิน
เลือดหมูอ่ะ
ครบอย.
อืม
ฮาลาล HACCP ครับหรือ ISO 22000 แบบนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราเป็นโรงงานผลิตอาหารอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีมาตรฐานการันตีพวกนี้แล้ว
ความใส่ใจเขามีซีลแรกอันนี้นะเป็นพลาสติกเอาออกก่อนจ้ะ
ครับ
เสียงป๊อกแห่งความสดใหม่ทุกครั้งที่นกมีความสุขทุกครั้งเลยนะ เวลาที่ได้เปิดบอลแบกให้ทุกคนได้เห็นกัน 12 ปีที่ผ่านมาที่เราอยู่กับโอช้อปปิ้งที่ได้
ครับ
สวัสดีค่ะกินข้าวเช้าค่ะ
ใส่ใจเนื้อรังนกให้ทุกคนได้เห็น นี่คือความใส่ใจจริงๆนะคุณโอ๊ตนี่ดูสิคะ
ที่เห็นนี้ ใช่ใช่ครับแล้วเป็นที่เห็นเนะครับเป็นเนื้อรังนกถ้ำทั้งหมดเลยนะที่ว่าทุกท่านได้ทานกันไปเพราะว่าเราตั้งใจครับเราเลือกสรรครับแล้วเราก็ทำออกมาให้รสชาติดีที่สุดถูกปากคนมากที่สุดและน้ำตาลกรวดหวานไม่มากแล้วก็ทานง่ายทานได้ทุกเพศทุกวัย
เดี๋ยวฝากไปเก็บ
กลมกล่อม
ใช่ครับ
โปรโมชั่นเนี้ยมีมาน้อยจริงๆจ้ะ
เข็ม5
ยังไงจ๊ะมา